เรื่องราวของป้ามหาภัยเจ้าของหอพักในย่านรังสิตยังคงเป็นกระแสร้อนแรงที่สังคมให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง หลังจากมีผู้เสียหายหลายรายทยอยกันออกมาเปิดเผยพฤติกรรมว่าได้รับความเดือดร้อนจากการเช่าหอพักดังกล่าว โดยเฉพาะการใช้สัญญาที่ไม่เป็นธรรม การยึดทรัพย์สินส่วนตัวหรือการกักขังหน่วงเหนี่ยว และรวมถึงการคุกคามผู้เช่าอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย หนึ่งในช่องทางรายการโหนกระแสของพิธีกรคนดังอย่างพี่หนุ่มกรรชัย ซึ่งได้เปิดเวทีให้เหยื่อหลายรายออกมาเล่าประสบการณ์ที่เกี่ยวกับหอป้ามหาภัย ที่หลายคนถึงกับกล่าวว่านี่อาจจะเป็นหอพักที่ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเครียด เพราะในหอแห่งนี้มีป้าที่มีพฤติกรรมการล้ำเส้นความเป็นมนุษย์ และไม่คำนึงถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้อื่นบางรายเล่าว่าถูกข่มขู่ และหากย้ายของออกไปก็จะถูกริบของใช้ส่วนตัวเอาไว้ และอีกสิ่งที่สร้างความคาใจให้กับสังคมมากที่สุดคือ ป้ามักจะชอบมีพฤติกรรมในลักษณะนี้มาอย่างยาวนานนับเป็นสิบสิบปี แต่ก็ไม่เคยมีหน่วยงานใดดำเนินการเอาผิดอย่างจริงจังได้ จนกระทั่งในโลกออนไลน์ได้ช่วยกันขุดคุ้ย และผลักดันเรื่องราวออกมาไปสู่สาธารณะ นั่นจึงส่งผลให้สังคมหันมาให้ความสนใจ และเกิดกระแสเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาจัดการอย่างเด็ดขาด เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายเรียกให้ป้ามหาภัย เข้ามาพบเพื่อให้ปากคำเกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆที่ถูกร้องเรียน แต่ปรากฏว่าป้ากลับไม่มาตามนัด นั่นจึงสร้างความผิดหวังให้กับผู้เสียหายและประชาชนที่กำลังติดตามข่าวนี้เป็นจำนวนมาก การที่ป้าไม่มาพบเจ้าหน้าที่ตามหมายเรียก นั่นจะทำให้ป้าเข้าข่ายความผิดฐานขัดหมายเรียกของเจ้าพนักงาน ซึ่งตามกฎหมายอาจต้องได้รับโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งเราก็ต้องรอดูท่าทีของเจ้าหน้าที่กันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ในกรณีที่ป้ายังคงเพิกเฉยอยู่แบบนี้ ในขณะเดียวกันมีรายงานว่ามีผู้ปกครองของหนึ่งในผู้เสียหาย ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อทนายความ เพื่อขอให้เร่งดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายกับเจ้าของหอพักรายนี้อย่างจริงจัง โดยขอให้หน่วยงานภาครัฐและองค์กรด้านกฎหมายร่วมกันตรวจสอบ พฤติกรรมที่เข้าข่ายการล่วงละเมิดสิทธิของผู้เช่า และขัดต่อกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้บริโภค พี่หนุ่มกรรชัยได้กล่าวในรายการด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบควรแสดงบทบาทและศักยภาพออกมาให้เต็มที่ อย่าให้เรื่องนี้เงียบหายหรือถูกปล่อยผ่านเหมือนที่มีประชาชนเคยกล่าวคำครหา นอกจากนี้นะครับถ้าเพราะหากปล่อยให้ผู้มีอำนาจ หรือผู้มีเส้นสายสามารถหลบเลี่ยงการตรวจสอบได้ นั่นจะเป็นการบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบยุติธรรมของประเทศ พี่หนุ่มกรรชัยอธิบายต่อไปอีกว่า ผมจะตามเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ และจะจี้ถามเรื่องนี้ต่อไป เพราะถ้าไม่ทำให้จริงจังคนก็จะพูดได้ว่าสคบไม่มีความหมาย ร้องไป 3 ปีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แบบนั้น อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจคือความเชื่อมโยงของป้ากับบุคคลในวงการตำรวจ โดยมีข้อมูลว่าสามีของป้าเคยเป็นถึงอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้ชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสงสัยว่า นี่อาจเป็นเหตุให้ป้าสามารถกระทำการอันไม่เหมาะสมได้ โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย และรอดพ้นจากการตรวจสอบมาได้นานถึง 20 ปี ด้านชาวโซเชียลต่างก็พร้อมใจกันติดแฮชแท็กป้ามหาภัยเพื่อติดตามความคืบหน้าพร้อมกับมีการเรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าอย่างโปร่งใสและลงโทษผู้กระทำความผิดโดยไม่มีข้อยกเว้นแม้จะมีสามีเคยเป็นอดีตผู้กำกับหรือมีความสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจก็ตามนอกจากการเรียกร้องความยุติธรรมแล้วยังมีการผลักดันให้มีการปรับปรุงระบบสัญญาเช่าหอพักให้เป็นธรรมต่อผู้เช่ามากขึ้นเช่นต้องมีข้อกำหนดเรื่องการคืนเงินประกันการแจ้งย้ายออกและห้ามยึดทรัพย์สินของผู้เช่าโดยพลการซึ่งคดีของป้ามหาภัยจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่กรณีพิพาทระหว่างผู้เช่ากับเจ้าของหอเท่านั้นแต่ยังเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบการกำกับดูแลหอพักและความเหลื่อมล้ำในกระบวนการยุติธรรมซึ่งหากปล่อยไว้โดยไม่แก้ไขเรื่องนี้ก็จะยิ่งสร้างบาดแผลให้กับสังคมไทยในระยะยาวสิ่งที่สังคมคาดหวังในตอนนี้คือความจริงใจและความเด็ดขาดจากทุกภาคส่วนทั้งจากภาครัฐรวมถึงสื่อมวลชนและประชาชนที่จะร่วมมือกันผลักดันให้เรื่องนี้ไปให้ถึงที่สุดเพื่อไม่ให้ป้ามหาภัยกลายเป็นอีกหนึ่งคดีที่จบลงด้วยความเงียบและเพื่อไม่ให้มีใครจะต้องตกเป็นเหยื่อของอำนาจมืดแบบนี้อีกต่อไปครับผมและหลังจากเรื่องราวต่างๆได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีชาวเน็ตได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่าขุดให้ถึงรากถึงโคนเลยว่ามีการทำกันเป็นกระบวนการด้วยหรือเปล่าเพราะแจ้งความไปก็ไม่มีอะไรคืบหน้าปล่อยปละละเลยกันมาตั้งนานเราต้องขอขอบคุณรายการโหนกระแสขอบคุณพี่หนุ่มที่ออกมาเปิดเผยความจริงความคิดเห็นท่านต่อไปถึงเวลาแล้วที่ธุรกิจหอพักต้องล้มสลายที่ทำกิจการไม่ได้เป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมายที่มีการก่อสร้างอาคารมีโอกาสถูกสั่งรื้อถอนส่วนการทำสัญญาเช่าห้องพักการเรียกรับเงินจากนักศึกษาเป็นการกระทำที่กดดันและมีการข่มขู่ทุกวิถีทางดูแล้วมีความผิดต่อกฎหมายมากมายความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับยอมรับว่าผิดหวังกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับทุกหน่วยงานพวกเขาได้ปล่อยปละละเลยจนทำให้มีการกระทำความผิดได้ยาวนานมาถึง 20 ปีและความเสียหายที่เกิดขึ้นประเมินค่าไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักศึกษาและผู้ปกครองที่เสียทั้งทรัพย์สินเงินทองและสุขภาพจิตโดยเฉพาะเครื่องสุขภาพจิตมีการจิตตกวิตกกังวลจนเป็นโรคซึมเศร้าได้ถ้าผู้เสียหายไม่ไปฟ้องสื่อต่างๆให้ช่วยเหลือจนเป็นข่าวดังให้เป็นกระแสหน่วยงานราชการจะออกมาช่วยเด็กและผู้ปกครองเด็กหรือเปล่าหรือว่าทุกวันนี้การไปฟ้องสื่อเป็นขั้นตอนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมไปแล้วฉันต้องขอบคุณคุณหนุ่มกรรชัยโหนกระแสและทีมงานที่กล้าท้าชนกับอำนาจมืดที่ไม่มีใครจะกล้าแตะที่หน่วยงานราชการในพื้นที่ไม่กล้าแตะจนทุกวันนี้เด็กและผู้ปกครองที่เป็นผู้เสียหายคลายความกังวลและมีความหวังที่จะได้รับความเป็นธรรมอีกครั้งเราเห็นแล้วก็สงสารเด็กและผู้ปกครองที่ถูกรังแกถูกเอาเปรียบถูกรีดไถวันนี้ได้เห็นแล้วว่าเวรกรรมมีจริงถึงจะมาช้าแต่ก็ยังดีกว่าไม่มาความคิดเห็นท่านต่อไปป้าโหดเกินมนุษย์ไปแล้วถ้าหากข้อเท็จจริงเป็นดังที่ผู้เสียหายจำนวนนับร้อยคนออกมาร้องเรียนโดยเฉพาะกับนักศึกษาเงินที่ได้มาเกิดจากความโลภและการกระทำที่ไม่ดีจะย้อนกลับไปหาป้าตอนนี้ถึงแม้ว่าป้าจะยังไม่มารับกรรมที่กระทำเอาไว้ถึงเวลานั้นป้าก็จะเจอสังคมไล่บี้ในสิ่งที่ป้าทำอย่างแน่นอนความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับเปิดมาเกือบ 20 ปีเชื่อว่ามีหลายร้อยรายไม่ใช่แค่นี้แน่นอน บางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะออกมา บางคนผ่านมาหลายปีแล้วก็อาจจะไม่อยากเอาเรื่อง ความคิดเห็นท่านต่อไป ประชาชนรอดูการบังคับใช้กฎหมายอยู่นะครับว่ามันจะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศหรือไม่ หรือว่าจะมีไว้แค่บังคับใช้กับคนจนเท่านั้น ส่วนเศรษฐีคนมีชื่อเสียงนักการเมืองนั้นจะใช้ไปอีกอย่าง ความคิดเห็นท่านต่อไป ครอบครัวป้าเหมือนจะใช้ชีวิตอยู่เหนือกฎหมายบ้านเมือง และกฎระเบียบสังคมของความเป็นมนุษย์นะ ป้าไม่สนในความเดือดร้อนของใครหน้าไหนทั้งนั้นเลย ใครก็ได้ช่วยให้บทเรียนครอบครัวป้าหน่อย นี่มันคือภัยสังคมในอีกรูปแบบของข้าผู้ดี ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ขอบคุณโหนกระแสขอบคุณสื่อที่เป็นกระบอกเสียง ให้ประชาชนคนตัวเล็กที่เสียงไม่ดัง เราเดือดร้อนแค่ไหนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ไม่รับฟัง เอาตามความเป็นจริง ถ้าไม่เป็นข่าว เจ้าหน้าที่ก็ไม่ออกมารับรู้เรื่องราว ความคิดเห็นท่านต่อไป น่ากลัวมากประเทศเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง คุณปล่อยมาตั้งเกือบ 20 ปีประชาชนอย่างพวกเราต้องช่วยเหลือตัวเอง อำนาจของเงินและอำนาจมืดจะช่วยป้ามหาภัยคนนี้ได้ทุกเรื่อง ถ้าไม่ออกโหนกระแส ก็ไม่เห็นหน่วยงานต่างๆ ที่จะมารับผิดชอบอย่างแน่นอน คุณปล่อยมาได้ยังไง และปล่อยให้เขาเอารัดเอาเปรียบประชาชนมาเกือบ 20 ปี ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ถ้าเจ้าของหอเป็นคนดีไม่เอารัดเอาเปรียบไม่โรคจิตเขาคงเก็บกินเงินค่าเช่าไปได้เรื่อยๆ แต่นี่ป้าโลภมากอยากได้เงินเยอะๆ โดยการขูดรีดเอาเปรียบผู้เช่าจนทำให้นักศึกษาหลายคนทนกับการกระทำของป้าไม่ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ยิ่งมีข่าวก็ยิ่งทำให้รู้ว่าระบบเส้นสายนี่มันยิ่งใหญ่จริงๆ แค่เจ้าของหอพักยังทำตัวเป็นคนมีอิทธิพลเหนือตำรวจไปได้ถึงกับปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านมานานถึง 20 ปี นักศึกษาเหล่านี้ล้วนแล้วก็เป็นอนาคตของชาติ พวกน้องๆต้องมาโดนครอบครัวของป้ามารังแก และโจรกรรมทรัพย์สินอีกนี่มันน่าเศร้าใจยิ่งนัก ความคิดเห็นท่านต่อไป ในตอนนี้ฉันเห็นแต่ข่าวของผู้เสียหาย และไม่เห็นป้าออกมาแก้ต่างบ้างเลย หรือว่าป้าทำผิดจริงถ้าป้าไม่ผิดป้าควรออกมาตั้งโต๊ะแถลงเลย หรือว่าก็ออกมาเคลียร์ในรายการโหนกระแสก็ได้หากป้าคิดว่าป้าไม่มีความผิดจริง